สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำ เครื่อง automatic นะครับ จากบริษัท XHorse รุ่น Dolphin XP ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องแรกในโลกนะครับ เป็นเครื่อง automatic automatic เครื่องแรกในโลกที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ สามารถที่จะยก ไปใช้ งานนอกโดยไม่ต้องมีไฟนะครับ ตัวแบตเตอรี่สามารถจะตัดกุญแจได้ประมาณ หกสิบ ตัวนะครับ อันนี้เป็นเครื่อง เวลาใช้งานตัวนี้นะครับ เราต้องใช้คู่กับแอปพลิเคชันมือถือนะครับ เดี๋ยวเราจะแนะนำวิธีการ install แอปพลิเคชันมือถือ แอปพลิเคชันชื่อ XHorse ที่ใช้คู่กับ Dolphin นะครับ นี้มาดู เริ่มจากการเปิดเครื่องก่อนนะครับ อันนี้ตัวเครื่อง Dolphin เรา Switch Power อยู่ตรงนี้ เรากด Switch Power นะครับ มาดูตรงหน้าจอ เรามีหน้าจอเล็กๆนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะหน้าจอก็จะโชว์ state นะครับ แล้วก็โชว์แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ตัวนี้ปิดบลูทูธนะครับ ตอนนี้บลูทูธกระพริบก็หมายความว่ายังไม่ได้มีการสื่อสารกับตัวแอปพลิเคชันในมือถือนะครับ ก็ต้องรอการสื่อสารก่อนนะครับ อันนี้แบตเตอรี่เต็มนะครับ ระหว่างที่เราต่อไฟก็จะมีการชาร์จไปในตัวนะครับ โอเค ทีนี้มาดูวิธีการ install แอปพลิเคชันนะครับ มาดูที่หน้าจอของมือถืออันนี้นะครับ มือถือนี้นะเราก็ตัวนี้เป็นตัว iPhone นะครับ เราก็ต้องไปที่ App Store ตัวแอปพลิเคชัน XHorse มีทั้งในใน i เป็นทั้ง iOS และ Android นะครับ ใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ แต่ในที่นี้เราจะโชว์ตัว iOS นะครับ เราไป search คำว่า XHorse นะครับ จะขึ้นมาตัวนี้นะครับ เราก็กด install เข้าไปนะครับ install โปรแกรมเข้าไปในในมือถือนะครับ หลังจากที่เรา install เสร็จแล้วเราก็กดเปิดนะครับ สังเกตหน้าจอก็ขึ้นมานะฮะ ต้องการที่จะแจ้งเตือน อันนี้เราก็กดให้อนุญาตไป สังเกตจะเป็นภาษาไทยแล้วครับ ตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันภาษาไทยแล้ว แล้วก็ ตัวนี้เป็นคำแนะนำในการใช้งานในครั้งแรกนะครับ ก็ลองอ่านดูนะครับ การตั้งนี่เป็นการตั้งพารามิเตอร์ต่างๆนะครับ เครื่องก็จะสอนว่าให้ตั้งเวลาก่อนใช้งานให้ตั้งสี่พารามิเตอร์ตามนี้ เดี๋ยวเราจะตั้งให้ดูนะครับ ตามนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวแอปพลิเคชัน XHorse นอกจากใช้กับตัว Dolphin แล้วยังสามารถใช้กับตัวเครื่อง Mini ทู นะครับ และเครื่อง ตัวนี้จะเป็นตัว step ของการบอกว่าเครื่อง Mini ทู เวลาใช้งาน Standalone ยังไงอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้เราจะไม่กล่าวถึงแล้วกันนะครับ เราจะเน้นไปที่ตัว Dolphin นะครับ โอเคซึ่งก็บอกให้ลองตอนนี้เราก็กดลองนะครับ นี่ก็เข้ามาในแอปพลิเคชัน XHorse แล้วนะครับ ทีนี้เรามาทำการ อันดับแรกเราต้องทำการสร้างบัญชีก่อนอ่ะเราเราต่อเชื่อมต่อกับบลูทูธก่อนนะครับ เราก็มาที่ตรงนี้ กด แล้วก็มาที่ตั้งค่าบลูทูธนะครับ เปิดบลูทูธมือถืออ่า ตัวนี้มือถือยังไม่ได้เปิดบลูทูธเดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้เราลองต่อแล้วยังไม่ได้เปิดบลูทูธเราทำการเปิดบลูทูธก่อนนะครับ ตรงนี้บลูทูธนะครับกดที่สัญลักษณ์นี้ก็บลูทูธทำงานนะครับ โอเค เราก็ทำการเชื่อมต่อตั้งค่าบลูทูธนะครับ สังเกตเครื่องมันขึ้นมาแล้วเป็นเป็น serial number เค เอ็ม ตัวนี้นะครับเราทำการกดไปที่สัญลักษณ์ตรงนี้เป็นการเชื่อมต่อ ระหว่าง ตัวแอปพลิเคชันสังเกตมีเสียงติ๊ดนะครับ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้บลูทูธนะครับสัญลักษณ์บลูทูธเนี่ยตอนเดิมมันเป็นการกระพริบตอนนี้มัน มันค้างแสดงว่ามันเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว มาดูที่หน้าจอแอปพลิเคชัน อันนี้เป็นการ install ครั้งแรกสังเกตเครื่องจะแจ้งให้เราอัปเดตเราก็กดอัปเดตไปนะครับ โอเคตอนนี้เราเชื่อมต่อแล้วนะครับก็ระหว่างตัว Dolphin กับตัวแอปพลิเคชันต่อไปเราต้องทำการลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์การใช้งาน เราไปที่หน้า หน้านี้นะครับ มาที่บัญชีนะครับบัญชีตรงนี้ทำการลงทะเบียนกดที่เป็นบัญชี ทำการไม่พบบัญชีนี้เราทำการเข้าสู่ระบบเราต้องทำการสมัครก่อน นะครับ ในตัวแอปพลิเคชัน XHorse ตอนนี้เราใช้การลงทะเบียนเป็นมือถือนะครับสังเกตมันจะมีรหัสประเทศก็คือแปดหกซึ่งไม่ใช่ของไทยเราต้องเปลี่ยนเป็นรหัสของไทยนะครับเรากด ก็เลือกเป็นประเทศไทยนะครับเป็นตัว T จะอยู่ด้านล่างหน่อยนะครับ ตัว T สัญลักษณ์ของรหัสทางไกลของไทยเนี่ยจะเป็นเบอร์หกสิบหกนะครับอันนี้ไทยแลนด์นะครับเบอร์หกสิบหกนะครับ แล้วก็กด ตรงนี้จะกลายเป็นหกสิบหกแล้ว แล้วเราก็ใส่เบอร์มือถือของเครื่องตัวนี้ นะครับเราก็ใส่เบอร์มือถือไปนะครับก็ตัดตัวศูนย์ข้างหน้าไปนะครับ สาม อันนี้เป็นเบอร์มือถือนะครับ หลังจากใส่เบอร์มือถือแล้วเนี่ย เครื่องจะตรวจสอบว่ามือถือเนี่ยถูกต้องหรือเปล่าก็เราทำการส่งโค้ดรหัสความปลอดภัยไปเนี่ยคือกดส่งตรงนี้นะครับเพื่อให้เขาส่งโค้ดมาภายในหกสิบวินาที เราจะส่งไปทาง message นี่ส่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวตัว message จะโผล่ขึ้นมาว่ารหัส ของเราคืออะไรเราจะทำการกรอกเข้าไปตรงนี้นะครับ
メッセージを受け取りました。
รหัสมาแล้วนะครับเป็นหนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด เก้านะครับ xhorse หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด เก้า แล้วก็กรอกเข้าไปนะครับ หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด เก้า หก แปด เก้า อ่ะผิดนะครับต้องเก้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก แปด เก้า เรียบร้อย อ่ะเข้าสู่ระบบสำเร็จเรียบร้อยนะครับอ่ะทีนี้เราเราทำการยืนยันตัวตนด้วยการใช้เบอร์มือถือต่อไปเราต้องมาเซต username กับ password นะครับ username เราก็ใช้เบอร์เดิมนะครับแต่เรามาตั้ง password นะครับนี่คือ password ที่เราจะตั้งในที่นี้เราผมขออนุญาตตั้งเป็นคำง่ายๆก็คือผลเลิศนะครับ P O L L E R T นะครับก็ใส่ password อีกครั้งนั่นคือ password นี้เราต้องจำให้ได้นะครับ P O L L คุณสามารถจะตั้งเองได้นะครับแล้วก็จดเอาไว้อย่าลืมนะครับเพราะถ้าลืมเราต้องการ reset password อีก เราตั้งแล้วนะครับก็กดเสร็จสิ้น แล้วก็ทำการกด ส่งเข้าไปในระบบว่าเราตั้ง password แล้ว อ่ะเรียบร้อยการลงทะเบียนตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับหนึ่งเรายืนยันตัวตนเสร็จสองเราลงทะเบียนเสร็จนะครับเราได้ username password ตอนนี้เข้าระบบเรียบร้อยสังเกตมัน automatic เข้าระบบเรียบร้อยนะครับ เมื่อกี้ บลูทูธต่อไปแล้วแต่เราหลุดหลุดไปแล้วนะครับเราก็ต่อใหม่อ่าโอเคตอนนี้เราลงทะเบียนบัญบัญชีสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ทำการออกไปที่หน้าของ Dolphin นะครับเราก็ไปที่หน้า Dolphin นะครับอ่าเราพอพอเลื่อนมาสังเกตบลูทูธนี่เชื่อมต่อเรียบร้อยนะครับมัน automatic เลยอ่ะทีนี้ก่อนใช้งานเครื่องบูของ Dolphin เราต้องทำการ calibrate เครื่องนะครับอันดับแรกก็มาดูที่หน้าจอหน้าจอแรกคือฐานข้อมูลนี่นี่เป็นการหาเมนูของกุญแจที่เราจะตัดกุญแจนะครับตัวที่สองเป็นการตัดโดยใช้ระดับเขี้ยวเป็นการเลือกรุ่น โดยการกรอกรหัส เหมือนรหัสลิชิเพื่อกรอกรหัสกุญแจที่เราวัดได้ทำการตัด สามเป็นการสำเนากุญแจอเนกประสงค์นี่เป็น universal นะครับในการตัดกุญแจหลายๆรูปแบบนะครับตัวนี้ต้องใช้คู่กับ clamp ไอตัว clamp เอ็ม สี่ นะครับ ตัวนี้เป็นดอกหายหมดดอกหายหมดก็คือเราเลือกเอ่อหารหัสที่สวิตช์กุญแจกรอกเข้าไปเพื่อหารหัสกุญแจ automatic นะครับ ตัวนี้เป็นการหาระดับเขี้ยวสมมติว่าเรามีเขี้ยวกุญแจ กุญแจมีสิบเขี้ยวเราหามาได้แปดเขี้ยวเช่นโตโยต้า เครื่องสามารถจะหารหัสเขี้ยวที่เป็นไปได้ทั้งหมดได้นะครับสังเกตว่าตัวเมนูจะคล้ายๆกับตัวเครื่อง condor นะครับ มินิพัชนะครับ ทีนี้เรามา set up ตัวเครื่องก่อนมาที่พารามิเตอร์เครื่องตัวนี้นะครับ การตั้งตั้งค่าเนี่ยก็เรียงลงไปได้เลยนะครับเราต้องต้องเซตค่าครั้งแรกในการใช้งานก่อนการตั้งค่าการตัดข้างบนนะครับเครื่องสามารถจะเซตได้ว่าคุณจะตั้งความเร็วเท่าไหร่นะครับในการเคลื่อนไหวต่างๆนะครับจำนวนรอบนะฮะในการผ่านอันนี้ก็คือตัดกุญแจสองรอบนะครับอันนี้แล้วแต่เราชอบนะครับหลังที่เราตั้งแล้วเนี่ยก็ทำการกดตั้งค่าพารามิเตอร์อ่ะเช่นกรณีนี้ผมขออนุญาต เลื่อนตัวความเร็วนี้ให้สูงขึ้นแล้วก็กดตั้งค่าพารามิเตอร์ให้มัน save ข้อมูล นะครับ อันนี้เป็นการการตั้งดอกอะไรพวกนี้นะครับหรือ สองจุดห้า เราใช้ สองจุดห้า มิลอ่ะ อันนี้ตัวแรกเราตั้งแล้วนะครับ ต่อไปเป็นข้อมูลที่สองข้อมูลพารามิเตอร์ ตรงนี้ไม่ต้องสนใจนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นการ save ค่าในการเซฟค่าต่างๆมันจะอัตโนมัติหลังจากที่เรา save ค่าในต่างๆแล้วนะครับ ต่อไปเรามามาเริ่มการสอบเทียบอุปกรณ์นะครับตอนนี้ต้องทำการสอบเทียบอุปกรณ์ สามเมนูนี้ครั้งแรกเพื่อทำการ set up calibrate เครื่องให้มันทำงานได้อันดับแรกคือปรับตั้งความสูงของดอกกับไกด์นะครับ สังเกตว่าเป็นภาษาไทยนะครับเราสามารถจะทำตามคู่มือได้เลยเครื่องก็บอกว่าให้เราใช้แท่น เอ็ม หนึ่ง นะครับสังเกตนี่คือแท่น เอ็ม หนึ่ง ที่นี่ นะครับในเครื่องที่ซื้อมาจะมีแท่น เอ็ม หนึ่ง และแท่น เอ็ม สอง นะครับ ในการตั้งดอกเราจะใช้ เอ็ม หนึ่ง นะครับ ทีนี้เครื่องก็บอกว่าให้ทำการตั้ง ใบมีดกับไกด์ตามระดับนี้นะครับคือใบมีดเนี่ย ควรจะตั้ง ให้ความยาวของตำแหน่ง A น้อยกว่าสองเซนนะครับก็คือตำแหน่งตรงนี้ความสูงของใบมีดตรงนี้ นะครับน้อยกว่าสองเซนนะครับไม่ไม่ให้มันยาวมากเกินไปนะครับต่อไปก็ตั้งไกด์ตัวนี้ให้สูงกว่าใบมีดนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองตั้งให้ดูนะครับ เราก็ใส่ใบมีดไปก่อนนะครับแล้วเราก็ตั้งไกด์ให้สูงกว่าใบมีดนะครับตามที่บอก เราเราเลื่อนให้สูงกว่านิดนึงนะครับ ต่อไปเราก็ทำการ เครื่องบอกว่าให้ทำการกดเริ่มต้นเราก็ทำการกดเริ่มต้น สังเกต สังเกตเครื่องนะครับ เครื่องทำการนำใบมีดมาแตะแท่นนะครับ แล้วก็ปรับตัวไกด์เนี่ยให้ลงมา ปรับตัวไกด์ให้ลงมา ให้มันเสมอแท่นเพื่อเป็นการตั้งความสูงของของไกด์ให้สูงเท่ากับใบมีดนะครับ ตัวนี้ข้างในเป็นสุญญากาศนิดนึงมันเลยดูดนะฮะแล้วก็เอามือเลื่อนนิดนึง ให้มันเสมอแท่นนะครับตอนนี้ความสูงของไกด์และใบมีดก็เท่ากันแหละเราก็ทำการใส่ตัว protection ตรงนี้เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เครื่องบอกว่าให้ปรับระดับความสูงนี้เราก็กดตกลง นะครับ สังเกตนะฮะเครื่องบอกให้ปรับตัวไกด์ให้ลงมาเสมอกับใบมีดตาม คู่มือภาษาไทยนี่เลยนะครับแล้วก็กดต่อไป สังเกตตัวไกด์ก็จะมาทำการ ตั้งแท่นนะครับ ให้ความสูงของไกด์และใบมีดเท่ากัน ตอนนี้ขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้ว นะฮะเครื่องก็บอกว่าขั้นตอนที่หนึ่งเสร็จสิ้นแล้วนะครับแล้วก็กดตกลง นะครับเครื่องจะถามว่าเราใช้ดอกดอกคัตเตอร์อะไรเราใช้ สองจุดห้า นะครับปกติเราจะใช้ สองจุดห้า เป็นหลักแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนเป็น สอง หนึ่งจุดห้า เราต้องแจ้งเครื่องด้วยเพราะเครื่องไม่สามารถจะรู้ได้ว่าเราใช้ดอกไซส์ไหนนะครับอันนี้ สองจุดห้า เราก็กดยืนยันตรงนี้นะครับตั้งค่า มันก็จะเซฟค่าลงไป นะครับอันนี้ขั้นตอนแรกในการสอบเทียบนะครับขั้นตอนที่สองนะครับคือการสอบเทียบปากกาจับนะครับเราก็ทำการแตะ ตัวแท่นที่มาตอนนี้จะมีอยู่สองตัวก็คือ เอ็ม หนึ่ง กับ เอ็ม สอง ตอนนี้เรา เราใช้ เอ็ม หนึ่ง อยู่เราก็จะสอบเทียบ เอ็ม หนึ่ง แล้วกันนะครับเริ่มด้วย เอ็ม หนึ่ง อ่ะมาที่ปากกาหนึ่งนะครับ ปากกาที่หนึ่งนะครับเครื่องแจ้งว่า ก่อนที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ต้องทำการแน่ใจว่าคุณได้ปรับตั้งระดับความสูงของไกด์และคัตเตอร์แล้วเมื่อกี้เราได้ทำแล้วนะครับตั้งความสูงของไกด์และคัตเตอร์แล้วกรุณาใส่ดอกใหม่ของ เอช โอ เอ็น หกสิบหก เอช โอ เอ็น หกสิบหก ก็คือดอก Honda นี่เองนะครับเรานำดอกเปล่าดอกหนึ่งนะครับมาใส่ตามรูปแบบตัวอย่างตรงนี้ก็คือใส่เป็นให้ปลายเสมอเส้นนะครับเส้นแรก เราก็ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ อันนี้เส้นแรกอยู่นี่นะครับเส้นแรกอยู่ตรงนี้อยู่ด้านบนนี้นะครับ แล้วก็ปรับเส้นแรกแล้วก็ล็อกให้แน่นโอเคต่อไปก็มาที่ มาที่แอปพลิเคชันเครื่องก็บอกว่าให้กดเริ่มต้น สังเกตเครื่องนะครับ ก็จะมาทำการ เซตไอตัว calibrate ตัวแท่นกับตัวดอกกุญแจนะครับ มันจะวัด center ซ้ายขวา นะครับ เรียบร้อย สังเกตนะครับการ calibrate เครื่องแท่น เอ็ม หนึ่ง เรียบร้อยก็กดตกลง ต่อไปเมื่อกี้ เอ็ม หนึ่ง แล้วใช่ไหมฮะเราก็มาทำการ calibrate แท่น เอ็ม สอง นะครับ แล้วก็เอากุญแจออกนะครับ ทำการเปลี่ยนแท่นนะครับ เปลี่ยนแท่นก็ใช้ประแจนี้ดึง ดึงออกนะครับ นำแท่น เอ็ม สอง ใส่เข้าไป นำประแจล็อกให้แน่น อพอล็อกแน่นเสร็จแล้วมาดูที่หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็นแท่น เอ็ม สอง นะครับ กดไปที่แท่น เอ็ม สอง อ่านตามเครื่องดูนะครับ เครื่องแจ้งว่าก่อนที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ต้องให้มั่นใจว่าเราได้ตั้งความสูงของไกด์และใบมีดแล้ว ตามที่เราตั้งไปแล้วนะครับ กรุณาหมุน เอ็ม สอง ไปที่ด้าน A นะครับ สังเกตแท่น เอ็ม สอง เนี่ยมันจะมีด้านอยู่สี่ด้านคือด้าน A B C D ด้านจะอยู่ตรงข้างบนอย่างอันนี้เป็น A นะครับ แล้วก็ เริ่มต้นที่ A ก่อนนะครับ โอเค เราตั้งไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะมาดูที่หน้าจอแล้วก็กด เริ่มต้น สังเกตว่ามันจะมีขั้นตอนการ calibrate แท่นด้าน A B C D เราเริ่มที่ A ก็กดเริ่มต้น สังเกตตัวเครื่องนะครับ ก็จะมา calibrate ตัวแท่น เอ็ม สอง ด้าน A นะครับ เรียบร้อยนะครับ แท่นด้าน A เอ็ม สอง ด้าน A เสร็จก็กดตกลง ต่อไปเครื่องจะแจ้งให้หมุนไปด้าน B นะครับ การหมุนแล้วก็ จับง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องคลายนี่นะครับ หมุนได้เลย เป็นด้าน B ตอนนี้เป็นด้าน B แล้วนะครับ เราก็ทำการกดต่อไป เครื่องจะทำการ calibrate เครื่อง ด้าน B เรียบร้อยนะครับ มาดูนะฮะ หน้าจอก็บอกเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทำการ เครื่องจะบอกว่าให้หมุนไปด้าน C นะครับ แล้วก็มาหมุนเป็นด้าน C นะครับ แล้วก็กดตรงนี้หน้าจอต่อไปนะครับ ด้าน C เรียบร้อยนะครับ ต่อไปด้านสุดท้ายครับ ก็คือด้าน D นะครับ เครื่องบอกให้หมุนไปด้าน D แล้วก็เป็นด้านสุดท้ายแล้วเพราะมันมีสี่ด้าน แล้วก็กดต่อไปตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ก็จบการสอบเทียบปากกาจับนะครับ ขั้นตอนที่สอง มาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ในการสอบเทียบก็คือการสอบเทียบการตัดนะครับ เครื่องแจ้งว่าให้เราใช้แท่น ลองอ่านดูนะครับ ให้ใช้แท่น เอ็ม หนึ่ง นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นแท่น เอ็ม หนึ่ง เราเปลี่ยนเป็นแท่น เอ็ม หนึ่ง นะครับ ตัวนี้จะทำการสอบเทียบการตัดนะครับ เมื่อกี้เราสอบเทียบแท่นแล้ว ตอนนี้เราสอบเทียบการตัดให้มันอยู่ใน center เครื่องแจ้งว่าให้ใช้แท่น เอ็ม หนึ่ง นะครับ แล้วใส่ดอก เอช โอ เอ็น หก หกสิบหก เข้าไปนะครับ ในเส้นแรกนะครับ ตามรูปเลยนะครับ ในเส้นแรก เส้นแรกนะครับ ต่อไปก็ทำการ กดต่อไปนะครับ สังเกตว่าเครื่องจะทำการตัดนะครับ ตัดกุญแจด้านซ้าย ด้านขวา แล้วก็ด้านปลายนะครับ เพื่อทำการ ทดสอบการตัด เพื่อให้ได้ center นะครับ เรียบร้อยนะครับ เครื่องทำการตัดสังเกตมาอ่านตรงนี้นะครับ การสอบเทียบการตัดแรกเสร็จแล้วนะครับ เครื่องจะแจ้งว่าให้นำแปรงปัดเพื่อทำการทำความสะอาดนะครับ ตัวแท่นจับนะครับ แล้วก็เอานำแปรงปัดนะครับ ปัดให้สะอาด เหตุผลที่ต้องทำความสะอาดเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ไกด์เนี่ยมาวัดค่าของของผลจากการตัด นะครับ เพราะถ้ามันมีเศษก็จะวัดค่าได้ผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็ทำการปัดให้สะอาด เสร็จแล้วก็มาที่เครื่องทำการกดต่อ สังเกตเครื่องจะมาวัดตำแหน่งที่เราตัดนะครับ เพื่อทำการปรับ center ว่าผลการตัดเทียบกับค่าจริงๆเป็นอย่างไร นะครับ เรียบร้อย สังเกตนะครับ การสอบเทียบการตัดสมบูรณ์แล้ว เพียงเท่านี้นะครับ เครื่อง Dolphin ของเราก็สามารถจะพร้อมใช้งานในการใช้งานในการใช้งานแล้วนะครับ ก็จบขั้นตอนของการการ install application XHorse ทำการลิงก์ข้อมูลบลูทูธกับเครื่อง Dolphin ขณะเดียวกันก็ทำการเซตค่าการตัดการสอบเทียบอุปกรณ์ต่างๆ ให้พร้อมใช้งาน เพียงเท่านี้ก็ท่านสามารถจะมาดูรายละเอียดของ ของเครื่อง Dolphin นะครับในงาน tlm สองพันสิบเก้า ที่บริษัทผลเลิศแห่งใหม่นะครับ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นซื้อเครื่อง Dolphin ก็แถมเครื่อง Mini ทู ขณะเดียวกันในงานเราก็มีการ training นะครับ ซึ่งพร้อมที่จะใช้งานเราเรามีงานวันที่ หกถึงเจ็ด เมษายนนี้นะครับ แล้วพบกันนะครับ